สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจะไปทุกๆท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็สองตัวบนนะครับเดี๋ยวผมมาเน้นๆให้นะครับซึ่งจะวิเคราะห์ในแต่ละสูตรนะครับแต่ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับผมลงไปให้แล้วนะครับสรุปไปให้แล้วนะครับยังไงก็เข้าไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวตรงท้ายคลิปเนาะจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับใครยังไม่ได้ดูชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับตรงท้ายคลิปเนาะอ่านะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับยังไงก็อย่าไปนะครับอย่าพลาดนะครับโค้งสุดท้ายนี่ในงวดที่แล้วเข้าไปตรงๆเจ็ดสองนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็คือผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกลงไปอีกนะครับที่ในสูตรสองตัวบนนะครับก็จะมีสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับจะมาพร้อมตัดกับเลขดับเลยนะครับเผื่อท่านไหนชอบนะครับเน้นๆเด่นบนนะครับเผื่อจะนำไปจับสามตัวนะครับก็มาดูกันครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับใครดูคลิปนี้กดไลค์นะครับก็ขอให้โชคดีในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แบ่งปันข้อมูลคอมเมนต์นะครับแชร์นะครับข้อมูลกันด้านล่างได้นะครับเนาะอ่ะนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับ ก็สำหรับใน สูตรนะครับสูตรที่ชอบนะครับชอบมาบนติดมาบน นะครับก็คือก็จะเป็นในสูตรยี่สิบปีนะครับ ซึ่งในสูตรยี่สิบปีเนี่ยนะครับในงวดที่แล้วนะครับหลุดไปเนาะอ่านะครับในงวดที่แล้วหลุดไป ก็ในงวดเนี้ยนะครับ ก็จะคำนวณได้นะครับก็คือก็จะสูตรนี้นะครับส่วนมากนะครับจะ มักช่วงหลังๆนี่มักจะ ติดมาบนนะครับมักจะออกมาบนนะครับสูตรนี้ก็คือจะนำ เนี่ยงวดก่อนนะครับมา สามเจ็ดสองนะครับแล้วก็ล่างสามแปดนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้นะครับมันก็ไปบังเอิญนะครับคล้ายกันกับในปีที่แล้วนะครับ งวดของวันที่สิบหก ตุลาคมปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ บังเอิญว่าเป็นหลักหมื่นหลักพันเหมือนกันนะครับ หรือว่าเนี่ยมันจะมา เด่นตัวนี้นะครับแต่มันก็ ก็ไม่แน่นะครับเนาะงวดที่แล้วก็ยังออกตัวเดิมมาเลยนะครับปีนี้ก็ ก็คงจะผมคิดว่าไม่น่าจะออกตัวเดิมแล้วนะเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับมาตัวเดิมแล้วเนาะอ่านะครับ ก็ไม่แน่นะครับเลขก็ออกได้หมดทุกตัวนะครับเนี่ยส่วนนี้ก็คือนำหลักหมื่นนะครับกับหลักพันบวกกันนะครับแปดบวกกับหกก็ได้สี่ เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นห้าเนี่ย สูตรนี้งวดนี้น่าจะไม่พลาดนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะมานะครับส่วนตัวที่มาจับกับสี่กับห้านะครับก็จะเป็นนำสามเนี่ย นะครับ บวกกับแปดเนี่ยนะครับหลักแสนกับหลักหน่วยล่างนะครับหนึ่งบวก อา สามบวกกับแปดนะครับก็ได้สิบเอ็ด เนี่ยก็ไล่ไปเลยครับสอง สาม สี่ นี่นะครับ ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับหรืออาจจะลองเอาลดแต้มก็ได้นะครับก็จะเป็นหนึ่งนะครับอาจจะเป็นหนึ่งนะครับหลักหน่วยเนาะหนึ่งศูนย์ เก้าแปดเนี่ย ถ้าท่านไหนชอบเนาะเออนะครับอาจจะเป็นเนี่ยก็จะเป็นสี่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะสี่เก้าห้าเก้าเนาะแล้วก็สี่แปดห้าแปดเนี่ยนะครับก็ลองดูลองนำไปดูนะครับเนาะอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะอ่านะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับหลายตัวนะครับซื้อสลากไปสองใบก็ถูกเนาะนะครับหลายคนจะถูกนะครับ ซึ่ง แล้วสูตรนี้นะครับก็มันเป็นในสูตรบนนะครับ นี่สูตรลับนะครับ สูตรนี้ชอบออกมาในเด่นบนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวจะดูในเลขดับด้วยเลยนะครับ เลขดับอาจจะมาก็ได้นะครับเนาะเลขดับอาจจะไม่ดับนะครับ ก็เลขดับก็ขอให้ดับแล้วกันนะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ ผ่านนะครับผ่านหลายสูตรเลยนะครับน่าจะ ผ่านทุกสูตรนะครับสำหรับเลขดับนี้ ดับสิบหน่วยเนาะนะครับสิบก็จะมีศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด สาม สี่ แปดนะครับอ่าหลักสิบนี่มีหลายสูตรนะครับ ส่วนหน่วยนะครับก็จะมีเก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็สอง แล้วก็ศูนย์แล้วก็หกนะครับ ซึ่งในหลักหน่วยนะครับ เนี่ย ตัวเด่นมันมาชนกับดับนะครับเนี่ยซึ่งผมคิดว่าสูตรเนี้ยนะครับน่าจะดับนะครับในหลักหน่วยนะครับก็ ลองดูนะครับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหลุดนะครับในสูตรเนี้ยนะครับอาจจะมาในตัวนี้เนี่ยแหละนะครับเลขเด่นนะครับเพราะว่ามันไปชนกันกับในหลักหน่วยบน เนี่ยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับสี่ตัวยังไงก็ติดหน่วยบนมานะครับ ก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดแล้วนะครับหวังว่าในงวดนี้นะครับขอให้เป็นในงวดที่เก้านะครับเก้างวดติดนะครับสำหรับในหน่วยบนนะครับเนี่ย สาม สี่ ห้า หกนะครับ ติดมานะครับ เป็นไปติดกับเลขดับนะครับก็เลยนี่แหละนะครับเลยลองเอาเลขเด่นเนาะนะครับซึ่ง มันก็จะมีในสองสูตรนะครับสองสูตรบนที่ผมคำนวณให้ไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีสูตรนะครับ สูตรอะไรดีนะครับเนาะอ่านะครับ ก็จะมีสี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แล้วก็แปด หกนี่แหละครับ ก็คือตัวเลขพวกนี้นะครับสูตรนี้ไม่ค่อยจะไม่หลักสิบไม่ค่อยจะเข้าเลยนะครับก็อาจจะลองนำไปเป็นเลขดับก็ได้นะครับเนาะดับสี่เนี่ยก็มีดับสี่อยู่ นะครับดับแปดเนี่ยก็มีดับแปดอยู่ นะครับหนึ่งนะครับเหลือแต่หนึ่งไม่มีดับนะครับหรือว่าหนึ่งจะดับในหลักสิบ อันนี้ก็มารอดูนะครับแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งควบคู่กันไปนะครับอันนี้เป็นสูตรอะไรดีนะครับ ส่วนนี้เป็นสูตรรวยไปดีนะครับเนาะ ก็จะมี แปด สาม แปด สี่ ก็สำหรับสูตรแต่ละสูตรนะครับผมคำนวณให้คลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะครับใครอยากลองไปคำนวณก็ลองย้อนๆนะครับคลิปไปดู เนี่ยนะครับ สำหรับในสูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยในสองสูตรนี้นะครับซึ่งในหลักสิบไม่ค่อยเข้าเลยนะครับแต่จะมาเข้าในหลักหน่วยนะครับงวดที่แล้วนะครับก็มาชนกันในที่ในหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับสองสูตรนี้ชนกันในที่ในหลักหน่วยก็คือสอง นะครับอ่าเห็นไหมครับงวดที่แล้วก็ มาสองจริงๆด้วยนะครับเนี่ยหลักสิบไม่ค่อยจะเข้าเลยนะครับเอาเป็นว่า ให้หลักสิบมาตัวไหนนะครับก็เอาเป็นเลขดับไปเลยนะครับสำหรับในสองสูตรนี้นะครับซึ่งมันก็สถิติที่ผ่านมามาแล้วก็เป็นตามนั้นนะครับ ก็ซึ่งหลุด หลุดยังไงก็หลุดอย่างนั้นนะครับสำหรับในหลักสิบเนี่ยนะครับก็มันก็จะเหลือตัวไหนนะครับสำหรับในหลักสิบ นะครับ ก็จะแปดดับเก้าดับนะครับหนึ่งดับสี่ดับนะครับ แล้วก็อ๋อนะครับมันจะมีอีกอันนึงนะครับซึ่งถ้าตัวดับนะครับ ถ้าดับเนี่ยถ้าดับล่างเนี่ย ให้ดับมางวดไหนเนี่ย ให้ดับมาเลขไหนเนี่ยทั้งหมดทั้งสูตรทั้งหมดเนี่ยมันมักจะไปออกหน่วยบนนะครับเนี่ยอย่างเช่นในงวดที่แล้วเนี่ยให้ดับล่างนะครับหน่วยล่างนี่ดับสี่ดับแปดดับสามดับสองดับสองเนี่ยนะครับ แล้วพอผลออกนะครับก็ออกเจ็ด สองนะครับเนี่ย มันมักจะไปบนนะครับ เนี่ยลองย้อนๆไปดูอีกก็ได้นะครับ เอาวิเคราะห์นะครับสองตัว เน้นๆเลยนะครับสองตัวบนนะครับ ก็มันก็เป็นเพียงแนวทางนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับว่าจะมาหรือเปล่า ก็ดูงวดก่อนหน้านี้นะครับ ดับหน่วยล่างครับเนี่ย เก้า สาม ห้า แปด สี่เนี่ยผลออกนะครับเจ็ด หนึ่งเนี่ยในงวดนี้ก็ยังไม่มานะครับ เนี่ยมันมีเข้ามีหลุดนะครับแล้วก็งวดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ งวดของวันที่ สิบหกนะครับกันยาเนี่ย ดับล่างนะครับหน่วยล่างครับดับห้า ห้า สาม เก้า สามเนี่ย ก็ผลออกเก้า ห้าเห็นไหมครับ มันมักจะไปบนนะครับเนี่ย เนี่ยงวดนี้ดับ ห้ากับสามเลยนะครับไปออกคู่บนเลยนะครับเออนะครับเนี่ยเอาลองไปดูอีกสักงวดนะครับ งวดก่อนหน้านี้นะครับก็วันที่หนึ่งกันยานะครับเนี่ยลองดูเลขดับ ดับบนเนี่ยดับล่างนะครับสังเกตในหลักหน่วยล่างนะครับ แปด แปด ห้า แปด แปดนะครับเนี่ย แล้วผลนะครับ นี่ก็ยังไม่มานะครับก็ยังหลุดนะครับเนาะเออนะครับสลับเข้าสลับหลุดกันไปนะครับเนาะอ่ะก็ลองดูเผื่องวดนี้นะครับเผื่องวดนี้จะมานะครับเผื่องวดนี้จะมานะครับ ก็หวังว่านะครับจะ ขอให้มาแล้วกันนะครับซึ่งดับหน่วย ดับหน่วยนะครับดับหน่วยล่างนะครับในงวดนี้ก็จะมีเก้า ห้า ศูนย์ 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 สี่ นี่แหละครับ ก็ซึ่ง มันก็จะไปชนกับในหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็คือเนี่ย สี่แล้วก็ห้านะครับ นี่หลักหน่วยสี่แล้วก็ห้านะครับซึ่งมันก็ไปบังเอิญตรงกันกับ ใน งวดที่ผ่านๆมานะครับที่ให้ นะครับเด่นมาเหมือนกันเนี่ย งวดของวันที่ สิบหกนะครับกันยาแล้วก็หนึ่งกันยาเนี่ยของเดือนกันยาเนี่ยนะครับ เนี่ยซึ่งให้สาม สี่ ห้ามาหกมาเหมือนกันนะครับสาม สี่ ห้า หกมาเหมือนกันนะครับงวดล่าสุดก็สาม สี่ ห้า หกมาเหมือนกันนะครับก็สังเกตว่าเนี่ยมาห้าเนี่ย มาห้าเลยนะครับ เนี่ยงวดนี้จะมาอีกไหมนะครับห้านี่นะครับทำมาก็หัวเราห้าห้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนาะเออนะครับแต่ผมคิดว่าก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมาอยู่นะครับมันน่าจะมาในตำแหน่งเดียวกันแหละนะครับหรือเปล่านะครับอันนี้ก็มารอดูกันนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับขนาดดูเก้านะครับเก้างวด ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ย ก็มันมีย้อนไปดูเนี่ยในงวดเนี้ยก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยก็มาในตำแหน่งมาในเด่นสองเหมือนกัน นะครับ นี่เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับพอในงวดล่าสุดก็มาในสองเหมือนกันก็แสดงว่าเนี่ย ก็คงน่าจะเป็นตัวนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็จะเป็นในหน่วย หน่วยบนเนี่ยมันก็มาตรงกันกับในเลขดับนะครับดับล่างเนี่ยมีห้ามีสี่เนี่ย ก็เราก็จะเอา หน่วยบนเป็นห้าแล้วกันอ่านะครับ แล้วต่อไปนะครับก็คือหลักสิบล่ะหลักหน่วยเราได้แล้วนะครับตัวเดียวนะครับสำหรับในหลักสิบ นะครับก็คือ ดับสี่นะครับสี่ตัดไปหนึ่งตัดไปแปดตัดไปนะครับแปดเก้าตัดไปนะครับตัดเลขดับนะครับศูนย์ตัดไป สามตัดไปนะครับเจ็ดตัดไปนะครับ ก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่งก็มาติดตรงนี้นะครับก็ตัดหนึ่งไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือห้า เหลือห้าอ่าเหลือสอง อ่านะครับในหลักสิบก็จะเหลือสองกับห้านะครับสองกับห้านะครับ ซึ่ง ก็ตรงกันในสูตรนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับสูตรนี้ก็มีห้าเหมือนกันเนี่ย เออนะครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ย หลักสิบสองกับห้านะครับ ในสูตรลับก็มี สองเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่มันตรงเนี้ยติดดับศูนย์นะครับเนาะเออนะครับเลขดับอาจจะมาก็ได้นะครับอ่าอย่าไปอย่าไปคิดเยอะกับเลขดับนะครับเนี่ย สูตรลับเขียนไว้นี่นะ สูตรลับนี้งวดที่แล้วหลุดไปนะครับ สูตรลับซึ่งผมลงให้ นานแล้วเนาะลงหลายคลิปด้วยนะครับน่าจะไปซื้อสลากกันได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรลับนะครับเนี่ย ก็จะเหลือในหลักสิบก็คือสองกับห้านะครับ ก็ ถ้าจะมาจับนะครับ เอาซึ่งตัวนี้เป็นเลขดับเนาะ เออนะครับ คือว่าเลขจะออกแบบนี้นะครับ หรือถ้าเป็น เอาหลักสิบเป็นสองเนาะนะครับ นี่เลยครับ ตัวเดียวนะครับ หรือสองตัวหรือเอาตัวนี้นะครับสองกับห้านะครับก็ตัวเดียวกันนะครับ เลขสองกับเลขห้าตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในงวดเนี้ยนะครับ บนเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะเป็นสองกับห้านั่นแหละครับเนาะที่จะมานะครับหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ลองมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับในเลขนี้เนี่ยเนี่ยนี่แหละตัวนี้แหละนะครับก็ ถ้า งวดนี้นะครับถ้า ออกมาตัวนี้นี่นะครับ ก็ดีเฮกันเลยนะนะครับเนาะเออนะครับผมก็ชอบเหมือนกันนะครับเลขนี้นะครับก็ลองดูนะครับหรือจะเอาตัวนี้นะครับก็เป็นได้นะครับหรือจะเอาในที่อืม อาจจะลอง เอาหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีตรงดับเนาะเนี่ยเดี๋ยวในชุดหนึ่งก็ได้เนี่ย เนี่ยนะครับ ก็ลองดูมันอาจจะมาก็ได้นะครับสำหรับในสูตรนะครับหรือไม่มานะครับอันนี้แต่ตรงเนี้ยนะครับก็อย่าพลาดนะครับเนี่ย ซึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับแต่หลังๆมันไม่ค่อยติดมาเนาะนะครับหลังๆอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ในงวดที่แล้วนี่ มันหลุดนะครับมันก็ น่าจะเหมือนในงวดนี้นะครับที่ว่าหลุด นะครับซึ่งมันมักจะติดหลักร้อยมาด้วยไงครับในสูตรนี้นะครับเนี่ย เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ติดหลักร้อยมาด้วยนะครับเนี่ยสี่นะครับก็มาหลุดในงวดนี้นะครับแต่มันไปในหลักสิบนะครับเนี่ย แล้วก็ในงวดนี้ก็เข้ามาร้อยนะครับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับเนี่ยหลักร้อยไม่ติดมานะเพราะซึ่งคิดว่า หลักร้อยนะครับน่าจะติดมาในนี้แหละนะครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหลักร้อยนี่หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ ไม่สามก็ห้านี่แหละนะครับในหลักร้อยนะครับอันนี้ก็ หรือจะเป็นเจ็ดนะครับหรือจะเป็น เก้าหรือหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับนี่เลยครับ เนี่ยลองเน้นๆไปดูนะครับ เนี่ยยังไงก็ ถ้ามันจะมาในตำแหน่งนะครับ ถ้าถามผมนะครับผมคิดว่ามันจะคงจะเป็นในนี่แหละนะครับ เนี่ยในสองตัวนี้แหละนะครับสองสามตัวนี้แหละนะครับถ้าจะมาในหน่วยบนนะครับก็ ลองดูนะครับหรือจะเนี่ยเนี่ยครับ หรือจะเอาไปจับคู่กันก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ย เออนะครับก็ลองดูนะครับลองดูนะครับเน้นให้แล้วนะครับยังไงก็สุดแล้วแต่ดวงนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ สำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างผมลงไปให้แล้วนะครับยังไงก็เข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ก็สูตร สูตรสามตัวนะครับก็ที่เข้าไปงวดที่แล้วก็ชนกันนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวมาสรุปให้ดูนะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ